และนี่ก็คือคลิป ห้าจุดหนึ่ง วิธีในการตั้งค่าเกม Monster Hunter Wilds ของเราให้ภาพสวยครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็เคยอาจจะลองตั้งค่าในหลายๆรูปแบบแล้ว เพียงแต่ว่าก็ยังคงไม่ได้ภาพที่ถูกใจสักเท่าไหร่ ในคลิปนี้นะครับผมก็ได้มาแนะนำวิธีการตั้งค่าที่คิดว่าคุณเนี่ยไม่ควรพลาด จะมีอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูกันเลย ช่อง Fukdukdik ก็แค่ช่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเท่านั้นเอง ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วเรามาติดเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ เริ่มต้นด้วยวิธี ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยใช้การ์ดจอ NVIDIA อยู่ครับ ผมใช้ในส่วนของ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ นั่นเอง ซึ่งในที่นี้เนี่ยใครที่ใช้การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี เนี่ยก็ skip ไปได้เลยนะ ในตัวของ Driver นะครับ ผมจะเปิดการตั้งค่าเพียงการตั้งค่าเดียวเท่านั้นครับ นั่นก็คือการตั้งค่าที่มีชื่อว่า อาร์ ที เอ็กซ์ Dynamic Vibrance นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัว Vibrance นี้นะครับ เขาจะปรับปรุงความคมชัดของภาพของเราทุกคน แล้วก็จะปรับเปลี่ยนเนื้อหาของภาพ จะมีการป้องกันการบดบังสี และก็มีการทำงานพื้นฐานของแต่ละแอปพลิเคชันด้วยครับ ซึ่งตัวเราเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับ โดยการเปิด Overlay ด้วยนะ ก็คือเปิดการตั้งค่าของตัวแอปพลิเคชัน NVIDIA นั่นเอง แล้วก็การเปิดใช้ของเขานะครับ เราจะต้องเปิดก่อนที่เราจะเปิดเกมนั่นเองทุกคน ถ้าสมมุติว่าคุณเล่นเกมอยู่เนี่ยแล้วอยากจะเปิดเนี่ยผมก็แนะนำให้คุณปิดเกมก่อน แล้วค่อยกลับมาเปิดจะดีที่สุดครับ เรามาพูดถึงการ upscaling กันบ้างดีกว่าครับทุกคน ซึ่งในการ upscaling นะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของการที่เราเนี่ยสามารถใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยอัพภาพให้มันมีจำนวนพิกเซลที่สูงขึ้นได้ เพื่อให้ตรงกับความละเอียดหน้าจอหรือความละเอียดที่เกมเราตั้ง preset ไว้นั่นเองครับ และในที่นี้นะครับมันก็จะมี upscaling mode ก็คือโหมดของมันอยู่เนาะทุกคน ซึ่งโหมดของมันนะครับมันก็จะมีแบบว่าในส่วนของ Ultra Performance Performance Balance Quality แล้วก็มีในส่วนของที่เป็น Native นั่นเองนะครับ ซึ่งของทาง NVIDIA หรือ เอ เอ็ม ดี เนี่ยมันก็เหมือนๆกันครับ แต่ว่าชื่อเรียกเนี่ยอาจจะต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ให้จำง่ายๆเลยก็คืออันที่เราเลื่อนลงไปล่างสุดเนี่ยมันจะเป็นการ upscaling ที่เบลอที่สุดนะครับ ส่วนอันที่มันขึ้นมาสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะกระเถิบขึ้นมาสูงขึ้นแล้วก็ภาพชัดขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับทุกคน และก็แน่นอนครับ ภาพที่เบลอกว่าคุณก็จะได้ frame rate ที่มากกว่า ถ้าให้เราแบบเปรียบเทียบเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยลงไปเป็น Ultra Performance หรือล่างที่สุดเนี่ยมันก็จะทำให้เราเหมือนกับว่าใช้ภาพที่ต่ำที่สุด อย่างเช่น ภาพ เจ็ดสองศูนย์ พี ก็คือภาพ เอช ดี ธรรมดาใช่ไหมครับ Upscaling ขึ้นมาเป็น สอง เค เนาะ ภาพมันก็เลยอัพได้เท่านี้ เอ ไอ ช่วยได้เท่านี้ มันก็เลยได้ประมาณนี้ อะไรแนวๆนั้นแหละครับ และผมเนี่ยก็มีรูปภาพเปรียบเทียบมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ระหว่างการที่เราใช้ในส่วนของ Ultra Performance กับ NVIDIA ดี แอล เอ เอ เนาะ ซึ่งทาง เอ เอ็ม ดี เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะ ถ้าตั้งเป็น Native เอ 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 เนี่ย คุณก็จะได้งานภาพประมาณนี้นั่นแหละครับ ซึ่งงานภาพนะครับจากล่างสุดเนี่ยความคมชัดกับบนที่สุด ความคมชัดจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ก็ลองปรับตามที่คอมของเราไหวกันนะครับทุกคน คอมของคุณเนี่ยไหวที่การตั้งค่าประมาณไหนก็ปรับประมาณนั้นได้เลย ต่ำสุดก็จะเบลอสุด ถ้าขึ้นมาข้างบนการตั้งค่าของเราเนี่ยภาพมันก็จะคมมากที่สุดนั่นเองครับ มาพูดถึงวิธีต่อมากันบ้างนะครับ นั่นก็คือ Render Scaling นั่นเอง ซึ่งในที่นี้นะครับเจ้า Render Scaling เนี่ยมันจะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ย render ภาพออกมามากยิ่งขึ้นครับทุกคน อย่างเช่นตอนนี้นะครับเรา render ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถปรับเพิ่มขึ้นไปได้อีกครับ แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้ภาพที่ชัดยิ่งขึ้น ได้มีจำนวนพิกเซลภาพมากยิ่งขึ้น แต่ว่าก็แลกกับการที่เราเนี่ยกินสเปคคอมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และในหัวข้อนี้นะครับจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณใช้ NVIDIA ดี แอล เอ เอ หรือคุณปิด Upscaling ไปเลย และสามารถใช้ในส่วนของ Render Scaling ได้นั่นเองครับ และนี่ก็คือการเปรียบเทียบของการ Render หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในรูปแบบต่างๆนะครับ ในที่นี้นะครับจากซ้ายมือสุดเนี่ยคือ ดี แอล เอ เอ เนาะ แล้วก็ตรงกลางเป็น เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ บวก ที เอ เอ แล้วก็ขวามือสุดจะเป็น ที เอ เอ นั่นเองครับ ในที่นี้เนี่ยเท่าที่ผมลองปรับและก็ลองเล่นมานะทุกคน ผมรู้สึกว่า NVIDIA เนี่ย ดี แอล เอ เอ เนี่ยให้ภาพที่ดูสวยกว่า อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ผมรู้สึกว่าภาพมันดูสวยกว่าให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตจากทางเส้นผมก็ได้ครับ เส้นผมของทาง NVIDIA นะครับจะดูสวยกว่าทั้งสองรูปแบบเนาะ เพราะว่ามันจะเห็นในตัวของขอบพิกเซลเนี่ยหรือขอบของรูปภาพตัวละครเนี่ยเนียนตายิ่งขึ้นครับ แต่ส่วนของเจ้าตัว เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ นะครับ แล้วก็ ที เอ เอ ด้วยนะ มันจะให้พามให้พามคืออะไรนะ ให้ภาพความรู้สึกเนาะ ให้ภาพความรู้สึกแบบว่ามันจะมีการลบรอยหยักที่ไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่ครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าคุณใช้ NVIDIA Gen ใหม่ๆอยู่เนี่ย ก็เปิด ดี แอล เอ เอ น่าจะดีกว่า แต่สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้การ์ดจอค่าย เอ เอ็ม ดี อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆ คุณลองเปิดดูเทียบกันระหว่างสองรูปแบบนะ ว่าแบบไหนในที่คุณถูกใจมากกว่าเนาะ แล้วก็ตั้งค่าตามรูปแบบนั้นกันได้เลยครับ หัวข้อต่อมานะครับก็คือหัวข้อที่มีชื่อว่า Ray Tracing นั่นเองครับทุกคน ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราจะสามารถเปิด Ray Tracing กันได้นะ ไม่ว่าคุณจะใช้การ์ดจอค่ายไหนก็ตามนะครับ แล้วเจ้า Ray Tracing เนี่ยมันคืออะไรใช่ไหม Ray Tracing นะครับมันจะเป็นเทคนิคการ render ภาพของเรานะครับให้กราฟิกเนี่ยมันจำลองการเคลื่อนที่ของแสงในโลกความเป็นจริงครับ ซึ่งนั่นแปลว่าแสงที่ตกกระทบเนี่ยมุมนี้ชิ่งไปมุมนั้นชิ่งไปมุมนู้นแล้วก็ตึ๊ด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 ไปเรื่อยๆนะครับมันจะให้ภาพเนี่ยสมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองทุกคน นั่นแปลว่าถ้าคุณเปิดปุ๊บแสงมันก็จะดูดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในเกม Monster Hunter Wilds ของเราเนี่ยผมก็ ไม่แน่ใจว่าจะไป test ที่ไหนเนาะ เอาตามตรงเลยผมก็รู้สึกว่าการที่เรามา test กับในส่วนของโซนที่เป็นน้ำเนี่ย น่าจะเห็นชัดแล้วก็เห็นง่ายแล้วก็ตอบโจทย์มากที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งในที่นี้นะครับการเปิด Ray Tracing เนี่ย ถ้าคุณปิดไปเลย มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยถูกไหมครับ มันก็จะเป็นแสงปกติทั่วๆไปนั่นแหละ เพียงแต่ว่าถ้าคุณเปิดนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นระดับ Low ก็ตามนะ มันก็จำลองการตกกระทบของแสงที่เกิดขึ้นกับน้ำให้เราครับ มันก็จะเห็นเป็นประมาณว่าเป็นคลื่นน้ำนั่นเองเนาะทุกคน และเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างการเปิดแบบว่าปิด เปิดแบบ low เปิดแบบ medium แล้วก็เปิดแบบ high นะครับว่าคุณเนี่ยชอบแสงแบบไหนหรือภาพมันต่างกันประมาณไหนนะ และนี่ก็คือภาพเปรียบเทียบนะครับระหว่าง ray แต่ละรูปแบบเนาะ และในที่นี้นะครับผมก็อยากจะฝากแบบเอาไว้เล็กๆน้อยๆก็คือ การที่เราเปิด Ray Tracing เนี่ยมันจะกินสเปคเครื่องของเรามากพอสมควรครับ ถามว่าปิดแล้วสวยไหมเนี่ยจริงๆปิดภาพก็ยังคงสวยอยู่นะ แต่ว่าถ้าเปิดเนี่ยผมก็แนะนำให้คุณเปิดเป็นแค่ low ก็พอครับ ในคลิปที่คุณกำลังเห็นอยู่นะครับผมเปิดการตั้งค่าเป็น low เท่านั้นเองครับทุกคน ถ้าถามว่ามันต่างกับ High มากแค่ไหนใช่ไหมครับ มันต่างอยู่พอสมควรนะ แต่ว่ามันดูเผินๆแล้วมันก็คล้ายๆกันอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้น low ก็พอครับ จะได้ save สเปคเครื่องด้วยนะ มาอยู่กับวิธีที่สี่นะครับ เป็นวิธีที่เราเนี่ยจะต้องปรับค่า brightness หรือความสว่างนั่นเองครับทุกคน ในที่นี้นะครับมันจะมีในการปรับตั้งค่าอยู่ สาม อันด้วยกันนะครับ จะมีในส่วนของสีดำ สีขาว แล้วก็จะมีในส่วนของค่าความสว่างนั่นเองครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าคุณตั้งค่านะ สีดำเนี่ยก็ให้ดำสนิทไปเลยครับ สีขาวก็ให้ขาวแบบขาวโพลนไปเลยเนาะ ส่วนค่า brightness นะครับ ตั้งค่าเดิมๆเนี่ยเขาจะตั้งค่าให้เราอยู่ที่ สิบ นั่นเอง ซึ่ง สิบ เนี่ยผมมองว่ามันสว่างไปครับ และแสงที่สว่างและจ้าเกินไปเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่า gameplay เนี่ยมันไม่ค่อยสวยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งค่าที่แนะนำนะผมแนะนำว่าลดลงมาเหลือ แปด เนี่ยกำลังดีครับ หรือว่าใครเนี่ยอยากจะให้มันเข้มๆไปเลยเหมือนผมก็ได้นะ ผมก็จะตั้งค่าลงมาที่ หก ครับ และนี่ก็คืองานวิดีโอแล้วก็งานภาพที่แบบว่าแตกต่างกันนะทุกคน ระหว่าง สิบ แล้วก็ระหว่าง หก ที่ผมใช้นะครับ ซึ่ง สิบ เนี่ยมันก็จะดูสว่างแปลกๆ แล้วก็ หก เนี่ยมันก็จะดูเข้มต่างกันไปเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบเลย ใครชอบแบบไหนเนี่ยก็ปรับตั้งค่าตามที่คุณชอบได้เลยนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะพูดเลยก็คือ การที่เราเนี่ย drop แสงลงมาเนี่ยมันทำให้ภาพของเราเนี่ยดูชัดยิ่งขึ้นครับ ไม่เชื่อก็ดูภาพโมเดล Arcwell ของผมสิทุกคน ชัดไหมล่ะครับ วิธีสุดท้ายนะครับก็คือวิธีการปรับจูนการตั้งค่าต่างๆนั่นเองครับทุกคน ถ้าคุณมีคอมที่สเปคแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เปิดการตั้งค่าแบบสุดได้เลย ผมก็แนะนำว่าคลิปนี้เนี่ยจบเพียงเท่านี้แหละครับ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่มีสเปคคอมแรง หรือว่าสเปคคอมกลางๆ หรือว่าแม้แต่สเปคคอมที่คุณเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงมากนักนะครับ คุณก็มาดูคลิปนี้กันต่อดีกว่า ในที่นี้นะครับการปรับการตั้งค่าเนี่ยสำหรับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมสามารถปรับ High ได้เช่นเดียวกันเนาะแต่ว่าด้วยการที่เราจะต้องอัดวิดีโอ การ live stream นะครับผมก็จะต้องปรับลดการตั้งค่าลงมาอยู่บ้าง ไม่งั้นเนี่ยการเล่นเกมของผมเนี่ยจะกระตุกมากพอสมควรครับ เพราะว่าการ live stream ของผมเนี่ยใช้การ์ดจอในการ live stream เป็นหลักเนาะ การอัดคลิปก็เช่นเดียวกัน ในเบื้องต้นนะครับให้เราปรับจูนการตั้งค่ามาเป็น lowest หรือคือรูปแบบที่ต่ำที่สุดนั่นเองครับทุกคน แล้วหัวข้อต่อมานะครับ upscaling เนี่ยคุณสามารถใช้ในส่วนของการ์ดจอคุณได้เลย ใช้ NVIDIA หรือใช้ เอ เอ็ม ดี หรือถ้าใครใช้ Intel เนี่ยก็ใช้ Intel ก็ได้นะ ส่วนของ upscaling mode นะครับ อย่างที่เราบอกไปข้างต้นก่อนหน้านั้นเนาะก็คือ ยิ่งอยู่บนสุดนะครับก็ยิ่งชัดที่สุดเนาะยิ่งเลื่อนลงไปล่างที่สุดก็ยิ่งเบลอที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าคอมคุณไหวแค่ไหน ก็ปรับตามนั้นได้เลยนะครับ ยิ่งบนยิ่งชัด ยิ่งล่างยิ่งเบลอประมาณนั้นเลยครับทุกคน ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Ray Tracing นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเลย เราปรับแค่ low ไว้เนี่ยมันก็save สเปคดีเนาะ ถ้าคุณอยากต้องการ Ray Tracing นะครับก็เปิด low ก็พอ แต่ว่าถ้าคุณไม่ต้องการนะครับก็ปิดไว้ได้เลยครับ ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมากมาย หลังจากนั้นนะครับในส่วนของ Texture Quality นะครับ ก็ถ้าอย่างที่บอกเลยคุณไหวแค่ไหน การ์ดจอไหวแค่ไหนก็ปรับจูนไปเท่านั้นได้เลยครับทุกคน ยิ่งต่ำสุดเนี่ยมันก็ยิ่งภาพแบบว่า texture รายละเอียดเนี่ยน้อยลงเนาะ ยิ่งสูงมันก็ยิ่ง texture รายละเอียดสูงขึ้นตามนั่นเอง แต่ว่าในที่นี้นะครับผมจะปรับในส่วนของ texture แบบ lowest ก็คือต่ำที่สุดให้ทุกคนดูก่อนนะครับ คุณจะได้รู้ว่างานภาพของ texture ที่มันต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง แล้วมันยังสวยอยู่หรือเปล่าเนาะ ต่อมานะครับเราข้ามมาดูในส่วนของ Shadow Quality กันบ้างดีกว่านะครับ เพราะว่าค่าอื่นๆเนี่ยเราตั้งค่า preset เป็น lowest แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมากครับ ในที่นี้นะครับผมแนะนำนะถ้าคุณมีคอมที่สเปคแรงขึ้นหน่อยเนี่ยปรับในส่วนของ Shadow เนี่ยขึ้นไปเป็น Medium ซะหน่อยน่าจะดีกว่าครับ เพราะว่า lowest เนี่ยมันต่ำเกินไปจริงๆเนาะแล้วมันจะไม่ค่อยเห็นแสงและเงาครับ ส่วน Contact Shadow นะครับผมก็แนะนำว่าให้เปิดไว้ ผมลอง test ดูแล้วนะครับในการเปิด Contact Shadow เนี่ยงาน frame rate ของเราเนี่ยไม่ค่อยต่างจากเดิมครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ค่อยต่างจากเดิม ผมว่าเปิดไว้น่าจะดีกว่าเนาะ และก็หัวข้อต่อมาที่ผมชอบมากเลยนะครับก็คือ Ambient นั่นเอง ซึ่งในหัวข้อ Ambient นี้นะครับหลังจากที่เห็นเนี่ยถ้าคุณปิดอยู่เนี่ยภาพมันจะดูสว่างๆครับ แต่ถ้าคุณปรับเป็น High นะครับงานภาพของเราเนี่ยจะมีเงาแล้วก็มีมิติมากขึ้นเยอะเลยทุกคน ลองสลับปรับเปลี่ยนการตั้งค่าดูก็ได้นะครับ และเท่าที่ผมลองเล่นมานะครับ frame rate ก็ไม่ค่อยต่างเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เปิดไว้เลยน่าจะดีกว่า อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ Bloom ก็จะเป็นการจำลองของแสงอีกทีหนึ่งเนาะทุกคนเท่าที่ผมเข้าใจนะ และในที่นี้เนี่ยผมก็แนะนำให้ปรับ High อีกเช่นเคยครับ เพราะว่า frame rate มันไม่ต่างเช่นเคยครับ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันแล้วครับ แล้วงานภาพที่ได้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคน ถามว่านี่เป็นการปรับ texture แบบ lowest ก็คือต่ำที่สุดใช่ไหมก็ใช่เนาะ แล้วถามว่ามันยังสวยอยู่ไหมสำหรับตัวผมเองนะ ผมก็ว่ามันยังสวยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแค่คุณปรับเปลี่ยนการตั้งค่าให้เหมาะสมได้เนี่ย ก็จะยังสวยแน่นอนครับทุกคน และอีกเรื่องหนึ่งในการตั้งค่านี้เนี่ย ผมตั้งค่าในส่วนของ upscaling mode เนี่ยไปในส่วนของ balance เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นใครที่เล่นไม่ได้อัดคลิปวิดีโอ ไม่ได้stream เกม ตอนคุณเล่นอยู่แล้วสเปคประมาณเดียวกับผมนะครับ ปรับเปลี่ยนใน upscaling mode เนี่ยขึ้นไปเป็น quality หรือว่า ดี แอล เอ เอ เนี่ย ภาพก็จะสวยกว่านี้แน่นอนครับ และนี่ก็คือ ห้าจุดหนึ่ง trick ทั้งหมดของการตั้งค่าให้ภาพสวยขึ้นนะครับทุกคน หวังว่าทุกคนลองไปปรับตามแล้วเนี่ยจะใช้ได้ผลนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ช่อง Fukdukdik ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ